แม็ก
ก็ได้นะน้องเนี่ย
สุดใจป่ะ
ผมอุตส่าห์ให้คุณเลยนะ
อาจั๊กจั่นไปคู่ไป ครูรู้ครูเกิล
ความรักมันมักมีอุปสรรคด้วย
อ้าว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  อ้าวคู่มุกก็ได้ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอสให้คุณนิดนึงพอสให้คุณนิดนึง อะไรคะ อ๋อโอเคเวลาที่เวลาที่เรา เอ่อร้องเพลงนี้เราสื่อสารว่าอะไรนะคะที่เราแปลให้ครูฟังครู acting ท่านอื่น
ถ้าเอาแบบ ผู้หญิงผู้ชายประมาณว่าคือเลิกกันไปแล้วแต่ว่าเขาเหมือนแบบ เรายังรักเขาอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อตกลงเราเลือกมาทางหญิงชายเหรอ
ค่ะแต่ค่าให้แม่ก็คือแบบแม่ไม่มีแบบเหมือนแบบไม่มีเวลาเงี้ยครับแล้วก็
แม่ไม่มีเวลาหรือเราไม่มีเวลา
หมายถึงว่าเราไม่มีเวลาแล้วก็กลับไปหาแม่อย่างเงี้ยครับ
โอเค แต่ว่าในในความหมายคือตัวละครนี้มันมันเหนื่อยมากๆด้วยนะ
ครับ
คือมันผิดหวังมันพังแล้วมันนึกนึกถึงสภาพคนที่แบบไปเห็นแม่แล้วก็ก็แอบดูอะแต่ไม่กล้าเข้าไปหาเออเข้าเข้ามาแอบดูแล้วก็เออเห็นแม่สบายดีก็ก็ไปก่อนวันนี้เรายังไม่ประสบความสำเร็จพอ เหมือนกันคนนี้เราเลิกจากเขาไป อยากมาหา
ขอน้องมุกเป็นแม่ เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะคิดถึง เมื่อพบเมื่อคุยเมื่อยิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมา
พอสก่อนนะลูกครู่ครูกลัวแม็กติดเพราะตอนนี้พอคำว่าคิดถึงแม็กจะต้องหลับตาปีแล้วก็อย่างนี้ตลอดนะคะ
ใหม
ต้องคิดถึงจริงแม็กคิดถึงแม่นะ
คิดถึงครับ
คิดถึงมากไหม
ถึงมากครับ
ห่วงไหม
ห่วงครับ
เขาอยู่กับใครตอนนี้
อยู่กับน้องครับ
อืม ถ้าเราอยู่เราก็จะคอยดูแลเขาได้ถูกไหม
ติก็
แต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้จะอยู่ด้วยกันกับเขาอยู่แล้วถูกไหมคะแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเราลูกผู้ชายลูกคนโตปะ
ใช่ครับ ไม่ครับลูกคนกลางครับ
ลูกคนที่อะไรคนกลางแล้วพี่อะ
พี่ก็อยู่โคราชครับ
อยู่กับเขาด้วยไหม
ไม่ครับ
อ่าถ้าเกิดสมมติเราได้มีโอกาสได้อยู่กับเขา นะคะมันจะดีกว่าไหม อ่าเอาความรู้สึกเนี้ย ออกมาจริงๆนะคะ เหมือนฝาก
เริ่มใหม่ครับ
ฝากมุกไปบอกแม่อีกทีนะคะเริ่มใหม่ค่ะ คิดถึงนึกภาพอยากกอดจำความอบอุ่นของแม่ได้ จำกลิ่นของแม่ได้จำเสียงของแม่ได้จำมือที่เอามาลูบหัวอวยพรเราได้
เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ
ฝากมุกไปถามแม่
เพราะคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า เพราะอยากจะร้อง คร่ำครวญในปานจะเหมือนว่า จะปวดนักหนา รันทดนักหนาหัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอยเพราะเศร้าใจนั้น อ้างว้างชีวิตดูล่องลอย
ใช้มือไม้สื่อสารกับเขาได้
ไม่มีใครคอย
ทำให้เขาเข้าใจ
ไม่ให้ใจเหงา
ว่าเราเองก็เหงาแค่ไหน
สงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ
มุกหันหลังค่ะ
ขอเพียงเท่านี้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสู
ลองให้เขาหันกลับไปหาเราให้ได้
่ อารมณ์มันลืม
เราแอบมองเขาอยู่
จะเก็บเธอไว้ให้ลึก สุดใจ เพื่ออยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหมบอกกันบ้างสิเธอ เพราะคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ ที่มาตามห้วงอารมณ์
มุกหันไปแล้ว
ผสมกับความคิดถึงกัน
หันไปแล้วบอกว่ากลับไปเถอะ กลับไปเถอะ
อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
พูดค่ะมุก
กลับไปเถอะ หรือกลับมา
โอเค คัดโอเค
พี่กี้กลับไปเถอะเหรอคะคือบอกว่ากลับไปเถอะหรือว่ากลับมา
บอกว่าไปเถอะกลับไปเถอะ เป็นการส่งที่พังทลาย
หนูไม่ได้ยิน หนูไม่ได้ยินหนูขอโทษ
ไม่ได้ยิน
หนูไม่หนูไม่ได้ยินหนูกลับไปหรือกลับมา
ก็เลยพูดสองคำ ไม่ผมไม่กลับ ไม่ผมไม่กลับ
เพลงมันชื่ออะไรลูกเขาเพิ่งพูดอยู่มุก อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋าบอกกลับมาเหอะเขาจะร้องประโยคนี้ไหมใช้เซนส์หน่อยลูกเอ้ย พื้นฐานลูกเอ้ย อ่ะ โอเคเวลาต่อไปนี้ถ้าเกิดถ้าครูขอให้ส่งให้เพื่อนแค่ไหนต้องส่งเต็มนะคะไม่เล่นนะคะเอ่อครูรู้ว่าหนูไม่ได้จะเล่นหรอกแต่มันไม่ได้ยินแต่ว่าลองลองลอง คือสมมติหนูพูดว่ากลับมาเหอะ สมมตินะต่อให้หนูฟังผิดก็ยังดีกว่าหนูพูดว่ากลับไปเหอะ แบบเมื่อกี้ถูกไหมคะ นะครูครูจะ concern เรื่องการส่งรับกับคู่เล่นมากนะคะเพราะว่าสำหรับการแสดงนะคะคู่เล่นเป็นเป็นเหมือนของขวัญ ถ้าได้คู่เล่นที่แบบพังๆมา ลาก่อนจากชีวิต